สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปชุด เลขวิ่งสามตัว เลขวิ่งบนนะฮะเลขวิ่งบน เลขวิ่งบนแล้วก็สองตัวบนด้วยคราวที่แล้วไม่ได้ลงทางช่องนี้ เลขวิ่งนะฮะ ก็เอามาลงวันนี้วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะวันที่สิบเอ็ดนะมาวันที่สิบเอ็ด นี่ก็คืองวดที่แล้วนะ ช่องนครเขาบอกไอ้ไม่ได้ลงไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ไปบอกลง ลงฮะลง หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมีแต่มันอยู่บน นะมันลงล่างส่วนในศูนย์หกมันอยู่ล่าง แต่มันออกบน นะฮะ วิ่ง บนออกล่างวิ่งล่างออกบนนะ งวดที่แล้ว แต่ใครเล่นบนล่างก็ได้ตังค์หลายท่านนะที่เล่นบนล่าง ก็ได้ตังค์ไป <coughs> เมื่อวานฮานอย ฮานอยนี่ผมเน้นเลยนะฮะสำหรับท่านที่เข้ามาดูในช่องเนี้ย หรือว่าช่องนู้นก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมอยากจะให้ทุกท่านนะ ได้เอาฮานอยไป ไปเล่นนะไปเล่น นะได้เอาฮานอยไปเล่นกัน แต่ต้องเชื่อผม <coughs> เพราะว่าฮานอยนั้น ตัวเดียวของผมหรือว่าเลขวิ่งเลขรูดของผมไม่เคยพลาดแม้แต่วันเดียวนะ ไม่เคยพลาดแม้แต่เลยแม้แต่วันเดียว นะ <coughs> นี่ก็คือตัวอย่างนะตัวอย่าง ให้ไว้วันที่แปด วันที่แปดเดี๋ยวหาก่อน <coughs> วันที่หก ที่เจ็ด ที่แปด วันที่แปด ให้หกกับเจ็ด หวยออกสี่หกสาม เฉพาะกิจนะฮะ แล้วก็มาหกสอง ปกติ นะ หวยวันที่แปดก็เข้าสองสองห้าหน่อย ส่วนวันที่เก้า วันที่เก้า ให้ไว้ อันนั้นเลขหกนะอันนี้เลขสอง วันที่เก้า ให้เลขสองไว้หวยออกสองหก เอาไม่ใช่ สองสามกับหนึ่งสองนะฮะสองสามกับหนึ่งสอง สองสามกับหนึ่งสอง ออกปกตินะฮะออกปกติ แล้วเมื่อวาน เมื่อวานให้เลขเก้า นี่นะฮะเลขเก้า หวยออกแปดเก้าแปดเฉพาะกิจ เก้าสาม แล้วมาออกเก้าสามปกตินะฮะ ก็ สอง ออกสองครั้ง ใครที่เชื่อผม ทุกวันเนี่ยได้ตังค์ แต่ถ้าเลขมันออกมาแล้วเนี่ยสมมติว่าให้ให้หกไปเนี่ยหกมันตรงข้ามกับหนึ่ง ถ้าหกกับหนึ่งมันออกไปแล้วเนี่ย จำไว้เลยนะต้องโทรมาหาผม โทรมาหาผมว่าตัวต่อไปเราจะเล่นตัวไหน นะต่อไปเราจะเล่นตัวไหนเมื่อวานผมให้เก้าไป หวยออก เก้ามันตรงกับสี่ใช่ไหมฮะหวยออก เฉพาะกิจออกเก้าแปดเก้าแปดนะฮะออกแปดเก้าแปดข้างล่างสี่สาม ไอพิเศษออกสองศูนย์สี่ นะฮะสี่กับเก้าก็ออกไปแล้วก็ ที่พยุหะก็รีบโทรมาหาผม อาจารย์มันออกไปแล้วอ่ะจะเอาตัวไหน ผมก็บอกให้เล่นหกไป หวยออก สองไอแปดสองหกข้างล่างสี่สามอีกอะ <laughs> สี่สามมาสองครั้งเขาก็ได้ไปสองวันเลยฮะได้ไปสองวันบางทีออกเก้ากับหนึ่งวันอาจารย์เอาตัวไหนผมก็บอกแปด หวยก็ออกแปดบนล่างไว้ก็มี นะฮะออกแปดบนล่าง บางทีออกเบิ้ลแปดแปดก็มี <coughs> นี่คนที่ไลน์มาขอผมนะไลน์มาขอผม ผมอยากจะให้ทุกท่านนะเล่นหันมาเล่นหวยฮานอย นะฮะในกลุ่มของผมเนี่ยอยากจะให้อยากเหลือเกินเนี่ยพูดยังอยากยิ่งเกินถ้าอยากอยากจะได้ตังค์ นะอยากจะได้ตังค์เนี่ย <coughs> ท่านเอาฮานอยของผมไปเล่นเอาตัวเดียวของผมไปเล่น แต่ต้องยึดเลยนะว่าได้แล้วเลิกได้แล้วเลิกท่านได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะฮะจะผิดอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวคือ ร้อยวันพันปีมันจะอาจจะหลุดไปสักอันเพราะว่าเลขสองตัวบางทีเราก็เลือกผิด หกกับหนึ่งเงี้ยบางทีเราเลือกหนึ่งมันไม่มา มันมาแต่หกนะฮะเก้ากับสี่เราเลือกเก้า สี่มันมาหมดเลยเงี้ยมันก็มีเหมือนกันแต่ว่า สามร้อยวันจะมีสักวันคือปีจะมีสักวันหนึ่งนะส่วนเลข วิ่งเลขรูดที่ผมให้ไปเนี่ย สมมติว่าหนึ่งกับเจ็ดเนี้ย หลุดยาก หนึ่งกับเจ็ดหกกับเก้าวันนี้นะ นะอย่างเมื่อวานแปดกับเก้าศูนย์กับห้า เนี่ยแปดกับเก้าวันที่ <coughs> วันที่สิบเนี่ย แปดกับเก้า หวยมา แปดเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าแปดใช่ไหม แปดเก้าแปดนี่แปดกับเก้ามาแล้วไอ้ศูนย์กับห้า ศูนย์ก็มากาชาติสองศูนย์สี่ส่วน วี ไอ พี มาสี่ห้าห้าเลยคือมาทุกตัวเลขวิ่งของผมเลขลูกของผมมาทุกตัว นี่นะจึงอยากจะให้ทุกท่านนะ เปลี่ยนใจซะ นะฮะเปลี่ยนใจซะเพราะว่าฮานอยไม่มีอั้นนะฮะเปลี่ยนใจซะและท่านได้ทุกวันหวยตัวเดียวของผมก็เหมือนตัววิ่งคือมาทุกวันนะ <coughs> ตอนนี้ก็ไอหน่อย <coughs> นี่ก็วันนี้นะวิ่งวิ่งลูดหก ไม่ชอบหก เอาศูนย์ก็ได้นะ ถ้าท่านไม่ชอบหกเล่นศูนย์เลย แต่ผมให้หก นะ คราวที่แล้วลงสองตัวบนให้ไอ้สองตัวล่างให้นะแล้วก็สามตัวบนมั้ง ก็คงจะ นั่นแล้วนะฮะคงจะแคปหรือว่าเลือกไว้แล้ว วันนี้มา ชุด สองตัวบนรัฐบาลนะก็มีศูนย์สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์หกเจ็ด หกสามหกเจ็ดเอ้ยหกสามเก้าเจ็ด สองสามสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสองหกเก้า เลขที่ชอบที่สุดก็คือ สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะฮะสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อสองเจ็ดหน่อย นะเดี๋ยวจะไปทำบุญไปปิดทอง ฝังลูกนิมิต จะไปปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัด คลองเคียนเนี่ยไปมาแล้วหนหนึ่ง ก็ ไปบู ไปไหว้ อะไรสมเด็จไอ้ หลวงพ่อศิลา ในมณฑปนะหลวงพ่อศิลาในมณฑป <coughs> ก็ได้รับ เหรียญมาทำบุญร้อยก็ได้เหรียญมา สามเหรียญนะฮะเพราะว่าหลานอีกคนละร้อย หลานสองคนก็สองร้อยก็ได้เหรียญมาสามเหรียญเหรียญลุงหลวงพ่อศิลาในมณฑปเขาบอกศักดิ์สิทธิ์นัก ก็มี สมเด็จพุทธมังคลาจารย์แล้วก็หลวงปู่ศิลาแล้วก็พระคณาจารย์หลายๆหลายๆท่านนะฮะที่ที่เก่งในในในปัจจุบันเนี่ยได้มาทำพิธีปลุกเสกเหรียญนี้กัน ก็ เดี๋ยวว่าจะเลี่ยมแล้วก็ให้ลูกให้หลานขึ้นคอ นะฮะ ก็นี่นะฮะเหรียญ หลวงพ่อศิลานะฮะหลวงพ่อศิลา ด้านหลังก็เป็น ยันอะไรก็ไม่รู้ละแต่ว่าสวยฮะท่าน ทำออกมาสวยมากๆนี่เหรียญนะทำบุญร้อยบาทถ้าทำบุญหนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็ได้เป็นเหรียญเงิน ได้เป็นเหรียญเงินนะนี่คือ หลวงพ่อศิลาผูกพัดสีมา วัดคลองเคียนนะอุทัยธานีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะเลขมงคลนะหกกับเก้า <coughs> ก็เนี่ยไปมา ไม่ได้โกหกนะ คนเรานั้นโกหกไม่เกิดประโยชน์นะฮะไม่เกิดประโยชน์เลยเป็นโทษกับตัวเองด้วยการโกหกเขา การโกงเขาฉ้อโกงเขาเนี่ย ใช่ท่านยิ้มได้ตอนที่ท่านโกงเขาสำเร็จ แต่อีตอนท่านตายไปแล้วนะ นะ ท่านจะรู้เลยว่าเฮ้ย เราไม่ควรโกงเขาเลยนะฮะเพราะว่า เราต้องไปตกนรกหมกไหม นะไม่รู้จักกี่กับกี่กัน ในนรก และตายไปเกิดใหม่ก็โดนเขาโกงตลอดโดนเขาโกงตลอดผมโดนมาเยอะฮะผมโดนโกงมาเยอะ โดนมาเยอะไม่ว่าจะเป็น เอ่อวางมัดจำไว้ ที่ <coughs> สกลนครนะสกลนครนะไปวางมัดจำที่ดินไว้ พอเราไปดูครับมันไม่ตรงกับที่เขาลงไว้ คือสายอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสัญญาณเน็ตก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยที่ตรงนั้น ผมก็เลยไม่เอาไม่เอาก็ขอเขาคืนเพราะวางมัดจำไปสามหมื่นเขาบอกว่า ค่าตารางวัดไปหมดแล้วค่ารางวัดมันสามสี่พันเอง ก็โดนโกงไปเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ นะฮะ <coughs> ผู้หญิงสองคนน่ะ คือเขาอัดเสียงเราไว้ด้วยเขาบอกเขาอัดเสียงไว้แต่ก็ไม่ได้สัญญาอะไรกันมาก ทำหนังสือสัญญามันก็ไม่มีไม่เป็นไรโกงไปก็เดี๋ยวเขา ไปรับกรรมใน ในภพหน้า นะฮะในภพหน้าเพราะเราจิตใจเราบริสุทธิ์ <coughs> มันไม่ตรงปกนะฮะสัญญาณ คนเราไปอยู่ที่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเจ็บป่วยขึ้นมาเราจะไปไหนได้ แล้วว่าบ้านทุกคนก็ไม่มีอยู่กลางโลกกลางป่า เราก็เอาไม่ได้รับไม่ได้แต่ว่าขอคืนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวางไปสามหมื่นเนี่ยให้กับเรามาหมื่นห้าก็ยังดีแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ <coughs> อย่างว่าอ้อยเข้าปากช้างแล้วนะ หลายที่นะผมโดนไปหลายที่เพราะว่าใจเราบริสุทธิ์ แต่เราก็ไม่อดนะถึงจะโดนโกงไปเราก็ไม่อดไม่เป็นไร ก็วิ่งหนึ่งกับสองนะฮะวิ่งบนหนึ่งกับสองคราวที่แล้วไอ้คลิปที่แล้วไม่ได้ลงให้ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ท่านน่ะมาเล่นหวยฮานอยนะฮะ เล่นหวยฮานอย คนที่ ถูกแล้วช่วยค่าเน็ตผมนะมีเยอะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ก็นี่นะฮะวันที่สามสิบ วันที่สามสิบ นะฮะสองร้อยบาท วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะอีกสองร้อยบาท วันที่หนึ่งมกรา สองร้อยบาท วันที่สองมกราสองร้อยบาท วันที่สามมกราสองร้อยบาท วันที่สี่ มกราสองร้อยบาท วันที่ห้ามกราสองร้อยบาท นี่ก็วิ่งเก้าเหมือนกันนะ วันที่หกมกราสองร้อยบาททีนี้เอาไวเลยนะ นะฮะไวเลยทุกวันนะ โอนมาให้ทุกวันเมื่อวานวันที่สิบมกรา สองร้อยบาทนี่คือหลักฐานนะว่า ผมให้จริง ถูกจริงนะเมื่อวานให้เก้าไปนะให้เก้าไปเลขเก้าตัวนี้นะ <coughs> นี่นะเลขเก้าตัวนี้นะไม่ได้เขียนแต่งเติมใหม่นะ มีหลายท่านนะที่ว่าถูกทุกวันแล้วก็โอนมาให้ผมทุกวันแต่บางท่านก็ถูกทุกวันแต่ไม่ให้ผมเลยแม้แต่บาทเดียวก็มีนะมีนะแต่ยังเราไม่เอ่ยชื่อกันหรอกเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาบางทีเขาอาจจะจำเป็นอยู่ นะฮะ <coughs> นี่คือสิ่งที่ท่านอยากให้ท่านได้พิจารณากันนะเอาไปคิดกันว่าเออเราเล่นเพื่ออะไรเราเล่นเพื่ออะไรหวยเราเล่นเพื่อเราอยากจะได้ตังค์หรือว่าเราอยากจะเสียตังค์ฮะเอาไปคิดพิจารณากันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนี่ย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้อย่าลืมนะฮะตัวเดียวหกก็แคปไว้ แคปไว้นะฮะเนี่ยแคปไว้เลยว่าเออ ลองดูสักเดือนนี้ว่าผมพูดจริงไหมคลิปนี้โปรดดูความบันเทิงนะโปรดดูความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกมีกระรู้โชคดีและสวัสดีครับ